สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาเผยจุดสังเกตสำคัญ ที่เป็น แนวทางในการพิจารณาพระแท้ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านเล่นหากันอยู่ทุกวันนี้ จะมี4พิมพ์หลักๆนะครับก็คือพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์อกวีอกกระบอกและเกศทะลุซุ้ม ทั้ง4พิมพ์นี้ เป็นการจำลองพุทธลักษณะ มาจากศิลปะในยุคต่างๆก็คือเชียงแสนสุโขทัยและอยุธยา พิมพ์เกศทะลุซุ้มเป็นการจำลองศิลปะ อู่ทองนะครับ และจุดสังเกตสำคัญที่เราจะใช้ ชี้เป็นจุดสังเกตเป็นแนวทางในวันนี้ก็คือร่องรอยทางธรรมชาติ ร่องรอยทางกระบวนการหรือกรรมวิธีทางการสร้างและศิลปะ เราจะเริ่มจากศิลปะก่อนพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มจำลองพุทธลักษณะจากศิลปะอู่ทอง ศิลปะอู่ทองหรือศิลปะในแต่ละยุคนั้นจะมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนอยุธยาก็จะมีจุดเด่นในเส้นสังคติ ส่วนศิลปะอู่ทองพิจารณาสังเกต ว่าการจำลองพุทธลักษณะ ในแต่ละยุคนั้นจะจับจุดสังเกตมาเป็นการจำลองก็คือเส้นขอบอันตรวสกหรือขอบสบงเรามาดูเส้นขอบสบงสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มไปพร้อมๆกัน นะครับผมจะชี้ให้เห็น นะครับก็คือ2เส้นนี้ เห็นไหมครับ1 2อยู่ติดกับฝ่าพระบาทก็คือเส้นขอบอันตรวสก ก็คือขอบสบง สำหรับจุดสังเกตที่2ก็คือร่องรอยทางธรรมชาติในองค์พระเนี่ย ก็จะมีจุดเม็ดไข่ปลา เราจะเห็นจุดเม็ดไข่ปลาเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยทั่วทั้งองค์และไม่ได้มีพระสมเด็จวัดระฆังอย่างเดียวเท่านั้นที่มีจุดเม็ดไข่ปลาพวกนี้ นะครับยังมีพระสมเด็จเกศชัยโยด้วยที่มีจุดเม็ดไข่ปลาเรามาดูเกศชัยโยเห็นไหมครับก็จะมีเม็ดไข่ปลาปรากฏ นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือสถานะสำหรับเนื้อขององค์พระนั้นจะหนึกนะครับเป็นเนื้อหนึก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนื้อจะหนึกนุ่มฉะนั้นถ้าเราไปเจอเนื้อด้านๆหรือเนื้อหนึกแกร่งเนี่ยให้เราสงสัยได้เลยว่าไม่ใช่พระแท้ เรามาย้อนดูศิลปะอู่ทองถึงอย่างไร การจำลองพุทธลักษณะก็จะต้องมีจุดสังเกตสำคัญนี้ที่ว่าสำหรับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มก็คือเส้นขอบสบงจะเห็นเส้นขอบสบงอยู่ใกล้ฝ่าพระบาทนี่นะครับแล้วเราก็ดูจุดเม็ดไข่ปลาเป็นจุดสังเกตที่2สำหรับจุดสังเกตที่3ก็คือร่องรอยกระบวนการหรือกรรมวิธีทางการสร้าง สำหรับกระบวนการกรรมวิธีทางการสร้างนั้นผมจะเรียนทุกท่านครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังนั้น เป็นการสร้างพระเป็นแผง พระจะไม่ได้ถูกแบ่งทั้ง4ด้านแต่จะมีจุดสังเกตสำคัญเป็นการถูกแบ่งเพียงด้านเดียวนั่นก็คือ ด้านซ้ายมือหรือขวามือด้านซ้ายมือของเราหรือขวามือขององค์พระก็คือเป็นการถูกแบ่ง ออกฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกนะครับให้ท่านได้เห็น นะครับ นี่ครับ เราจะเห็นร่องรอยของการแบ่งขององค์พระเนี่ยเพียงด้านเดียวเห็นไหมครับ รอยถูกแบ่งด้วยของมีคม ส่วนด้านนี้ เป็นยังไงครับขอบปิด นะครับแล้วเราก็จะมาส่องดู ให้เห็นชัดเจน นะครับในฝั่งที่แบ่งก่อน ฝั่งด้านนี้ขอบปิดและด้านบนด้านล่างขอบก็ปิดนะครับเรามาส่องดู ฝั่งขอบเปิดก่อน เราจะเห็นอะไรครับ เห็นไหมครับ นี่คือขอบเปิด นะครับ นะก็จะเห็นมวลสาร แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเรื่องรักเนี่ย ต้องพิจารณาประกอบไปด้วยเพราะพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่แล้วจะมีการลงรัก เห็นไหมครับ แล้วฝั่งอีกด้านหนึ่งนั้นขอบจะปิดครับ เรามาส่องดูขอบฝั่งด้านปิด เห็นไหมครับ ฝั่งด้านนี้ปิดนะครับ จะไม่สว่าง นะฮะเห็นไหมครับขอบปิด แต่ก็ร่องรอยทางธรรมชาติก็ยังเห็นรอย ย่อยของมวลสาร ส่วนด้านนี้ก็ด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ ด้านท้าย เรามาดูว่าขอบถูกปาดตัดออกไหมหรือไม่ไม่มีนะครับมีแต่การ ย่อยของมวลสาร นี่ด้านท้าย แล้วเรามาดูด้านหน้า ด้านบน ด้านบนก็ไม่มี นะครับไม่ต้องซูม นะครับเห็นชัดแล้วด้านบนก็ไม่มี นะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีการถูก ตัดหรือถูกเฉือนเนื้อพระ ด้านฝั่งนี้ นะครับ ก็ไม่มีถูกตัดถูกเฉือนเนื้อพระแต่จะถูกตัดถูกเฉือนเนื้อพระเพียงด้านเดียว ก็คือ ด้านฝั่ง ซ้ายขวามือขององค์พระซ้ายมือของเราก็คือด้านนี้ นะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ที่ถูกต้อง และก็ขอเน้นย้ำนะครับจุดสังเกตสำคัญอีกจุดหนึ่ง ที่ทุกท่าน จะต้องสังเกตก็คือเส้นขอบอันตรวสกก็คือขอบสบง เพราะว่าพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนั้นจำลองพุทธลักษณะมาจากศิลปะอู่ทอง นะครับ เพียงเท่านี้ ท่านก็ทราบแล้วและร่องรอยทางธรรมชาติ ก็จะมี จุดตุ่มๆเม็ดเล็ก ๆ เป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาปรากฏทั่วองค์พระ เช่นเดียวกับพระสมเด็จเกศชัยโย เห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จวัดระฆัง สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้ความชัดเจน ในการดูพระแท้ เพราะว่าผมอดเป็นห่วงทุกท่านไม่ได้ ในการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆัง สุดท้ายนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงขจัดปัดเป่าโรคร้ายๆ และขจัดพยันตรายต่างๆ ไม่ว่าการถูกหลอกลวงหรืออุบัติเหตุ หรือโรคภัยไข้เจ็บ ให้จางหายและให้หายไปจากทุกท่าน ท่านคิดมุ่งหวังสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คุณพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมมีไว้ในครอบครองนี้ จงขจัดปัดเป่าโรคโควิด ให้หายไปจากพวกเรา ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ